อันนี้คือเขาปลูกค่ะ นี่ดอกเขาจะคล้ายๆดอกอ่ากวางตุ้งบ้านเราไหมอะ ดอกอันนี้แหละค่ะเขาใช้ทำน้ำมันเนาะ น้ำมันพืชค่ะ ที่เราซื้อน้ำมันพืชในห้างเป็นดอกอันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้ Pinja พาทุกคนมาแถวบ้านนอกนะคะ บ้านนอกที่เขาปลูกข้าว ปลูกหญ้า แล้วก็ปลูกดอก เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ โอ้ยจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ดอกที่เขาเอาไปทำน้ำมันอ่ะเนาะ ทุกคนดูด้านหลังสีเหลืองๆเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นเขาปลูกข้าวนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นข้าวแหละ ไม่รู้ข้าวหรือหญ้าเราต้องดูก่อน แต่ว่าชาวฟินแลนด์คือเขาทำไร่ทำสวนกันเหมือนกันนะคะ ก็หลายคนถามกันเข้ามาเลยว่าคลิปนั้นที่ Pinja เก็บมะยมฝรั่งเนาะ ด้านหลังจะเห็นเป็นฟาร์มข้าวหรือเปล่าเขาปลูกอะไร ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เลยชาวฟินแลนด์จะทำไร่นะคะ ทำไร่ทำสวนเหมือนบ้านเรานี่แหละเนาะ ปลูกข้าวโอ๊ต ข้าวสาลีอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปทำขนมปัง หรือข้าวเอาไปทำเบียร์ พวกนี้ Pinja ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม <laughs> ดังมาก ตอนนี้ก็คืออยู่ใน ทุ่งนาบ้านนอกมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว Pinja จะพาทุกคนไปดูดอกสีเหลืองๆนะคะ กินได้ด้วยแต่ว่า แห้งแล้งมากเลยค่ะ ปีนี้ ฝนไม่ค่อยตกเลยช่วงนี้จะตกมากจริงๆก่อนเดือนมิถุนายนมาจนถึงพฤษภามิถุนาค่ะ ฝนตกบ่อยมากตกแทบทุกวันเลย แต่ทีนี้พอเข้าสู่เริ่มจะเข้าสู่กรกฎาคมคือฝนไม่ตกแล้วนะ ในหนึ่งอาทิตย์เต็มๆคือร้อนสามสิบสามองศาค่ะ ร้อนมากแล้วดินก็แห้งนะคะทุกคน เดี๋ยว Pinja จะให้ทุกคนดู ความแห้งแล้งนะคะ ฟินแลนด์ก็แห้งแล้งเหมือนกันนะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอยู่เมืองนอก อากาศหนาวขนาดนั้นมันจะมีร้อนอย่างนี้ด้วยเหรอ มีค่ะทุกคน เดี๋ยว Pinja จะให้ทุกคนดูนะว่าดินแห้งมากๆเลยอะ ดูอ่ะดูแดดที่ที่ส่อง Pinja มาคือกล้องสดๆนะคะ <laughs> แดดแรงมากทุกคน โอ้โห ทุกคนเห็นดินที่แตกไหม เป็นดินเหนียว แรงมากเลยค่ะทุกคน เป็นดอกไม้ที่เขาใช้ทำน้ำมันพืชที่เราไปใส่กับข้าวกันนะคะ ที่เราไป ไปปรุงอาหารทำเป็นกับข้าวเนาะ นู่นเดี๋ยว Pinja จะเดินไปดูตรงที่มันสวยๆกว่านี้นะคะ ตรงนี้คือมันแห้งแล้วก็ตายไปหมดเลยค่ะ ไปค่ะ Pinja เดินตามร่องนะคะ เห็นไหม เห็นร่องตีนรถไหมคะ <laughs> ตีนรถในฟาร์มของเขาอะค่ะ Pinja เดินมาตามนี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเดินตรงอื่นเดี๋ยวไปเหยียบผักเขาได้เนาะทุกคน คือเขาจะเก็บเกี่ยวดอกอันนี้แค่ แค่ดอกนะคะ ต้นเขาไม่เอาค่ะ แต่มันแห้งมากเลยทุกคนเนาะ มาเดี๋ยว Pinja ให้ดูใกล้ๆคล้ายๆดอกไอ้นี่เลยอะ อะไรนะ ดอกคะน้าบ้านเราหรือว่ากวางตุ้งเฮ้ย Pinja ก็จำไม่ได้เฮ้ยดอกคะน้าต้องเป็นสีขาว เหมือนดอกกวางตุ้งอะคล้ายๆดอกผักกาดสนิมแต่ไม่ใช่ผักกาดสนิมนะ มาดูกันดีๆ Pinja จำชื่อไม่ได้จริงๆแต่เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะคะ ว่าชื่อว่าอะไร ชื่อภาษาฟินแลนด์อะยากมากเลยทุกคน <laughs> อ่ะทุกคนมาดูกันค่ะดอกของเขา คล้ายๆดอกผักกาดสนิมแต่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ที่ว่าเราไปเก็บมานะคะ อันนี้คือเขาปลูกค่ะ นี่ดอกเขาจะคล้ายๆดอกอ่ากวางตุ้งบ้านเราไหมอะ ดอกอันนี้แหละค่ะเขาใช้ทำน้ำมันเนาะ น้ำมันพืชค่ะ ที่เราซื้อน้ำมันพืชในห้างเป็นดอกอันนี้เลยนะคะ เขาจะมี อ่า ผลิตน้ำมันด้วยนะที่เนี้ย เดี๋ยว Pinja จะให้ดูนะ โรงงานผลิตน้ำมันพืชของเขา เนี่ยค่ะ ต้นของเขาก็กินได้แต่ว่ามันแห้งแล้งมากเลย ให้ทุกคนสังเกตดูดิน คือฝนไม่ตกเป็นอาทิตย์แล้วก็ร้อนประมาณสามสิบสามองศาค่ะ อากาศร้อนมากเลย ตรงเนี้ยคือเป็นโรงงานที่เขาทำน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช เนี่ยเขาผลิต ตรงเนี้ย เห็นไหม เออ สามี Pinja เล่าให้ฟัง <laughs> แกรู้จักกับเขามั้ง แกเคยมาแบบเป็นแท็กซี่อะเนาะ มาส่งคนแถวนี้ ทุกปีเขาจะปลูกเยอะมากเลย แล้วก็สวยด้วยนะคะ แต่ปีนี้คือ นี่แหละ ไม่สวย ไม่สวยเลย ทุกคนคลิปนี้คือยาวไม่ได้นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลย Pinja จะเป็นลม <laughs> ตอนนี้นั่งลงแล้วนะคะ เดี๋ยว Pinja จะให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันว่าที่นี่เขาปลูกอะไรกันบ้างนะคะ เนาะ เดี๋ยวให้ดู เพราะว่าตอนนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยทุกคน เนาะ มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โห ทุกคนคือ เหงื่อออกเต็มไปหมดหัว ผม Pinja เปียกเลยนะคะ ทุกคน คืออากาศร้อนมากเลยอะ คลิปนี้คือขอยาวไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูดอกไม้ ดอกไอ้นี่แหละเนาะ แล้วก็จะให้ดูทุ่งนารอบๆบริเวณนี้เลยนะคะ เนาะ Pinja ร้อนมากเลยจะเป็นลม นะคะ ไป ไปดูกันต่อค่ะ รถจอดอยู่ตรงนู้น ทุกคนดูสิ โอ้โห ตรงตีนรถน่ะ เห็นไหม คือแห้งแล้งมากเลยอะ <laughs> นี่ถ้าฝนไม่ตกอาทิตย์หน้านะ Pinja ว่าดับหมดอะ เออ ผลไม้ฟินแลนด์นี่คือดับเลยทุกคนเนาะ จบเลยค่ะ จบเลยนะคะ อืม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูทุ่งนากันดีกว่านะคะ ว่าเขาปลูกอะไรกันบ้างนะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะทุกคน Pinja กำลังจะแลหาไอ้ผักขมนะคะ ผักขมฝรั่งเนาะ ไม่มีเลยจ้ะ ไม่มีสักต้นเลย เพราะว่า อากาศค่อนข้างที่จะร้อน ไม่งอกค่ะ งอกไม่ได้ ผักขมไม่มีเลยจริงๆค่ะทุกคน ผักขมนี่อร่อยมากเลยนะ ชาวฟินแลนด์เขาก็กินกันนะทุกคน แต่ว่า Pinja ก็ไม่รู้ชื่อหรอกเนาะ เนี่ยด้านเนี้ยด้านหลังคือจะปลูก Pinja ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นข้าวหรือหญ้าแต่ถ้าเป็นข้าวมันน่าจะสูงกว่านี้ Pinja ว่าน่าจะเป็นหญ้าค่ะทุกคน ชาวฟินแลนด์ปลูกหญ้าด้วยนะ ปลูกเป็นไร่เลยมาดูกัน เนี่ยค่ะ ด้านหลัง เป็นต้นหญ้าค่ะ เขาปลูกหญ้าเป็นไร่ๆเลยนะคะ เขาปลูกไว้ให้ม้าค่ะ เพราะว่าชาวฟินแลนด์เลี้ยงม้าเนาะ เขาจะปลูกหญ้าปลูกขายนะเนี่ย ปลูกขายนะคะ เนี่ย ปลูกหญ้า อืม มีต้นข้าว มีต้นหญ้านะคะ ฝั่งทางนู้นก็มี แต่ว่าเขาจะสลับกันค่ะ บางปีเขาก็จะปลูกไอ้เนี่ยไอ้พืชที่สีเหลืองดอกสีเหลืองๆ แล้วก็บางปีเขาก็จะปลูกหญ้านะคะ สลับกันไปสลับมา บางปีก็ปลูกข้าว อืม Pinja เลยหาผักแต่ไม่น่าจะมีผักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามนั้นดีกว่าเนาะ ฝั่งทางนี้ก็ จะเป็น ไม่รู้หญ้าหรือข้าว ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหญ้าเหมือนกันนะคะ ปีที่แล้วจะเป็นข้าวนะคะ จะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลีพวกเนี้ย ได้ยินเสียงนกไหม เนี่ย ฝั่งทางนู้นก็เป็นฝั่งที่ Pinja ลงไปไปกินมะยมนะคะ ที่ไปตำมะยมน่ะ จะมีแม่น้ำนะคะ ตรงไปนู่นจะเป็นแม่น้ำค่ะ ถนนบ้านนอกก็จะเป็นบ้านนอกแบบนี้เลย เหมือนถนนบ้านเราเลย นะคะ ไม่มีผักขมให้ Pinja เลยเนาะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เอามาเล่าให้กันฟังนะคะ มีหลายคนที่ถามมาเกี่ยวกับนั่นแหละ ฟาร์มฟินแลนด์นั่นแหละ คืออะไรเนาะ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูค่ะทุกคน ตอนนี้คือแดดแรงมากทุกคน Pinja ต้องขอตัวก่อนนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เอามาฝากทุกคนนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาให้รีวิวทุ่งนาให้ดูหน่อยนะคะ ก็นี่แหละ บรรยากาศที่เอามาฝากเสียงนกเสียงกา นะคะบรรยากาศบ้านนอกนี้ก็ไม่ไกลจากบ้าน Pinja ขับรถมาประมาณเจ็ดกิโล งั้นก็ Pinja ฝากคลิปนี้ด้วยนะ แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ